เฮ้ย แคนบั๊กหรือเปล่าวะทำไมคนมันไม่มีเลยอะ อ๋อแคนเพิ่งสร้างมันจะไปมีคนได้ยังไงล่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ปัญหากันนะครับสำหรับคนที่สร้างแคนใหม่แต่ว่าไม่มีคนเข้าเลยเดี๋ยววันนี้ สต๊อป จะมาสอนวิธีการปั๊มลูกแคนแบบเยอะๆเอาแบบเต็มแคนเลยนะ วิธีนี้ทำได้จริงครับทำยังไงไปดูกันเลยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม สต๊อป แล้วพวกคุณส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูเนี่ยคงจะเป็นหัวแคนมือใหม่ใช่ไหมครับหรือคนที่คิดจะสร้างแคนแน่นอนเลยยินดีต้อนรับนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับระบบแคน คือระบบแคนเนี่ยมันกำลังจะอัปเดตใหม่นะรู้ยังผมไปได้ข่าวมานะครับซึ่งอัปเดตแน่นอนเพราะฉะนั้นจะต้องมีใครหลายๆคนที่คิดจะทำแคนเหมือนผมใช่ไหมล่ะครับ ใช่ครับผมเปลี่ยนแคนบ่อยมากเพราะฉะนั้นคุณไว้ใจผมได้เลยนะเรื่องนี้ ด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า 4-5 แคนที่ผมสร้างอ่ะเดี๋ยวให้ดูแคนนี้ก่อนนะครับแคนนี้เพิ่งสร้างใหม่ๆเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดแคนผม คืออย่างที่ทุกคนรู้นะผมเนี่ยเป็นพวกที่บ้ามากครับผมเป็นสายมูคนหนึ่งเลยนะมูเตลูอ่ะ <laughs> ชอบแบบว่า fix เรื่องวันสร้างแคนนะครับแคนนี้ก็เลยได้มาใหม่นี่ผมเปิด auto เลยนะเว้ยแต่ว่ามันไม่มีคนเข้าเป็นกันปะ ส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆที่ประสบปัญหาแบบนี้คือเพิ่งสร้างแคนไงเราไม่รู้จะไปทางไหน มันจะไม่มีคนเข้าเลยอันนี้จริงๆนะแคนใหม่เนี่ยจะไม่มีคนเข้าเลยน้อยมากต่อให้คุณเปิดระบบ auto หรือว่าคุณเทพขนาดไหน rank แดงหรืออะไรเนี่ย มันจะไม่มีคนเข้าเลยนะครับเราจะต้องไปหานะครับอย่างแรกเดี๋ยวอันนี้เกริ่นก่อนนะครับ ผมเดาเลยนะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไปหาสมาชิกแคนจาก Facebook ใช่ไหมแบบว่าคอมเมนต์ รับคนเข้าแคนครับใครสนใจก็นี่คุณสมบัติอย่างนู้นอย่างนี้เชื่อผมครับร้อยทั้งร้อยที่เราไปโพสต์เนี่ยมีโอกาสน้อยมากครับที่เขาจะมาอยู่กับเรา แม้ว่าเขามาอยู่เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็ออกครับเพราะว่าแคนเรายังไม่ได้มีจุดเด่นหรือว่าน่าสนใจอะไรอย่างนั้น เนี่ยอย่างแคนผมเนี่ยคือสร้างมาหลายอาทิตย์แล้วนะยังไม่มีคนเข้าเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ปัญหา กันครับเราจะเอาคนเข้าแคนให้เต็มเลยเฮ้ยสต็อปพูดเล่นเปล่าวะทำได้จริงเหรอจริงครับด้วยวิธีนี้นะครับผมเรียกว่าวิธีปั๊มลูกแคนครับเดี๋ยวทำให้ดูว่าทำไงไปดูกันเลย
วิธีนี้นะครับเพื่อนๆผมบอกเลยนะว่าไม่ต้องไปโปรโมทโฆษณาที่ไหนเลยนะครับว่าเอ้ยมาเข้าแคนผมดิมาเข้าแคนผมดิเพราะลูกแคนของคุณเนี่ยอยู่ในโหมด 44 แล้วนะครับคุณดูนี่ฮะสเตฟานี่นี่ไก่กุ๊กกุ๊กอย่างเงี้ยเห็นไหมหรือว่า นายกอะไรเนี่ยฟาฟ้าอะไรเนี่ย เห็นไหมครับว่าคนเหล่านี้เขาจะไม่มีแคนนะครับแล้วมันเป็นโหมด 44 แบบปกตินะ
เราอย่าไปเล่น rank นะเพราะว่าเล่น rank เนี่ยบางคนไม่มีแคนคือคนที่อินดี้ครับ ชวนไปเขาก็ไม่เข้านะแต่ถ้าเกิดว่า คุณมายิง จะพูดว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้นะจะบอกว่าไก่ก็ไม่ได้ดิ คุณมายิงพวกเด็กน้อยอ่ะในแรง44เนี่ย คุณก็จะมาโชว์ความโหดให้พวกเขาเห็นแล้วคุณก็อาศัยจังหวะนี้นะครับชวนพวกเขาเข้าแคนเชื่อผมครับว่าไอ้พวกเด็กน้อยเนี่ย เวลามันเราชวนไปใช่ปะเวลาขึ้นจออะไรเงี้ยมันไม่สนใจหรอกครับ <laughs> มันจะกดเข้าทันทีเลยครับ จริงๆนะคือคุณไม่ต้องไปแบบว่าเฮ้ยน้องมาเข้าไหมหรืออะไรเงี้ยคุณกดเชิญไปเลยยังไงน้องๆพวกนี้น่ารักอยู่แล้วครับเขาเข้าแคนคุณแน่นอนเพื่อนๆครับผมขอแนะนำให้คุณรู้จักครับลูกแคนผมคนแรก นี่ครับ เดี๋ยว เรามารู้จักเขากันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้เขา แนะนำตัวนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยลองคุยกับเขาไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าผมเปิดไมค์ไม่ได้ครับเวลาทำคลิป
สวัสดีค่ะ
นี่มันก็จะประมาณนี้แหละครับ
หนูชื่อยศนี
นี่แหละโอ้โหสุดยอดนี่มัน the best เลยนะเนี่ยบอกเลยเนี่ยคุณรู้จักยังคุณรู้จักลูกแคนผมยังประมาณนี้เลย แดนเป็นยังไงล่ะครับสมาชิกแคนผมเกือบจะเต็มแล้วนะใช้เวลาแค่ 3-4 ชั่วโมงเองนะครับไม่ถึงครึ่งวันเลยด้วยซ้ำจากครั้งแรกเนี่ยมีผมแค่คนเดียวนะครับตอนนี้จะเต็มแล้วเหลือแค่4ที่4ที่นี้เนี่ยผมจะล็อกที่ไว้นะเพื่อหายอดฝีมือต่อไป แต่น้องๆพวกนี้ก็นิสัยดีนะครับที่ผมชวนเข้ามาเนี่ย <laughs> ไม่ได้หลอกมานะ ก็คุยกันก็รู้สึกว่าใช้ได้นะครับแต่ละคนพี่ครับผมอยากเข้าแคนโอ้โหพี่ทำไมพี่แต่งตัวเทพจังเลยทำไมพี่เล่นเก่งจังเลยน้องเอ้ยก็พี่ไปเล่นห้อง พี่แรงแดงแล้วเนาะพี่ก็ไม่อยากจะพูดนะครับก็ไปขิงเด็กอะไรเอาจริงๆแต่ว่ารับรองเลยนะครับว่าน้องๆพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่กดออกแคนคุณแน่นอนครับเพราะอะไรรู้ป่ะเขาออกไม่เป็น ขนาดเข้าผมยังต้องบอกเลยว่าทำยังไงเขาจะออกได้ไงแล้วแบบเนี้ยแต่ไม่ต้องไปบอกเขานะ น้องๆพวกนี้ก็ เราจะต้องสร้างความสัมพันธ์ในแคนเรานะครับก็ชวนเขาคุยบ้างอะไรบ้างนะ แต่สำหรับใครที่คิดว่าวิธีนี้ไม่ work ก็ลองวิธีอื่นก็ได้ครับก็แนะนำแต่ผมคิดว่าวิธีนี้ work สุดแล้วนะเพราะว่าอย่างเราเนี่ย สร้างแคนใหม่อ่ะมันเป็นแคนเลเวล1ถูกไหมมันไม่มีใครอยากเข้าหรอกครับเอาจริงๆเลยพูดกันตรงๆผมก็เคยไปไล่แปะในกลุ่มอะไรเงี้ยโพสต์เฟซว่าโอ้โหพี่เข้าแคนผมหน่อยดิสุดท้ายแม่งโดนด่าครับแล้วก็โดนเตะด้วยน่าเสียดายมาก ก็จบไปนะครับสำหรับคลิป ปั๊มสมาชิกแคนอันนี้ใช้ได้ผลจริงนะครับบอกต่อเลย ลองทำดูนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเนาะ จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยนะครับคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะได้รายละเอียด หรือว่าให้ทำคลิปแบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับวันนี้ผมไปก่อนนะสต็อปไปละบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจุ๊บๆ